สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเพื่อนๆที่หาสินเชื่อบ้านนะครับ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ เป็นธนาคารเกียรตินาคินนะครับ เขาก็ปล่อยสินเชื่ออยู่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆที่อยากได้บ้านนะครับ มามาดูโปรโมชั่นกันนะครับ ก็ดูกันขำๆนะครับ เผื่อใครไม่อยากที่จะขอสินเชื่อไปแบงก์อ่ะ บางคนไม่อยากไปแบงก์แล้วอ่ะ เพราะว่าบางคนไปแบงก์แล้วแบบเราแต่งตัวธรรมดา บางคนเขาก็ไม่ได้สนใจเรา บางคนเขาก็โดนด่าจนแบบ มาเหวี่ยงใส่เราแบบเนี้ยนะครับ บางคนเขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอ่ะ พอเราไปเนี่ยเหมือนแบบตัวเราเล็กมากๆ แล้วเขาก็ไม่สนใจเราอะไรประมาณนี้ ก็ลองขอออนไลน์ดูก็ได้นะครับ ถ้าได้ก็จัดไปนะครับ อ่ะ เกียรตินาคินครับ มาโปรอันนี้เป็นบ้านใหม่นะครับ นี่บ้านใหม่ บ้านใหม่ ขอวงเงิน อเนกประสงค์เพิ่มนะครับ เลือกสมัคร เค เค พี ก็คือเกียรตินาคินนั่นนะครับ อ่า นี่มาดูกันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ผ่อนเบานะครับ ดอกเบี้ยต่ำ เฉลี่ย สาม ปีแรกนะครับ เริ่มต้น สามจุดห้าห้า นะครับ อันนี้คือเฉลี่ยมาแล้วนะ เฉลี่ย สาม ปีนะครับ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ย ปีแรกจะถูก ปีสอง ปีสาม อาจจะแพงขึ้นนะครับ แต่ว่าเขาเฉลี่ยมาแล้วอยู่ที่ สามจุดห้าห้า อ่า ถ้าถามผมนะ ไม่เกิน สี่ ถือว่ามาตรฐานนะครับ ผมเคยจ่ายคอนโดแม่งล่อไปสัก หกเปอร์เซ็นต์ น่ะ ลอยไป หกเปอร์เซ็นต์ น่ะ แม่งโคตรเยอะเลยนะครับ พอไปรีไฟแนนซ์เนี่ย เออ มันถึงจะลดลงมานะครับ เพื่อนๆที่ อ่า ผ่อน สาม ปีขึ้นไปเนี่ย เราสามารถรีไฟแนนซ์ได้นะครับ อย่าไปจ่ายดอกแพงนะครับ เสียดายตังค์นะครับ อ่า แต่ว่าอันนี้เป็นบ้านใหม่นะ มาอ่าน มาอ่านต่อ มาอ่านต่อ แล้วก็คุ้มกว่ากู้เงินเพิ่มได้สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้าน ก็อาจจะเป็นค่าตกแต่งอะไรประมาณนี้นะครับ พร้อมรับดอกเบี้ยนะครับ เริ่มต้น หกจุดหนึ่งเจ็ดห้า ต่อปีนะครับ อ่า นี่เป็นดอกเบี้ยเขานะครับ ดอกเบี้ยของการกู้เพิ่มนะครับ แล้วก็ยืดหยุ่นกว่าให้ผ่อนนานสูงสุด สี่สิบ ปีนะครับ โอ้ ผ่อน สี่สิบ ปีก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้า สี่สิบ ปีเนี่ย เวลาหารมาเนี่ย เดือนนึงมันจะไม่เยอะมากนะครับ อืม แล้วก็รู้ผลอนุมัติไวนะครับ ภายใน สาม วันทำการ แล้วก็เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นสำหรับบ้านใหม่นะครับ บ้านใหม่ของเกียรตินาคิน มีอีกอันหนึ่งนะครับ ปุ๊บ บ้านปลอดภาระเปลี่ยนเป็นเงินได้ง่ายนะครับ ก็คือเพื่อนๆที่ผ่อนบ้านหมดแล้ว อยากจะเอาบ้านไปหมุนน่ะ อยากเอาเงินน่ะไปลงทุนน่ะ ประมาณนั้นนะครับ ก็คือนี่พอเอาบ้านเข้าปุ๊บ เขาบอกว่าดอกเบี้ยพิเศษ สาม ปีแรกเริ่มต้น ห หกจุดสามสาม นะครับ สามปีแรกนะครับ หกจุดสามสาม ต่อปีนะครับ ก็ ผ่อนเขานั่นแหละ เราเอาเงินเข้ามาแล้วก็ผ่อนเขานะครับ วงเงินอนุมัติสูงสุด สิบ ล้านบาทนะครับ สำหรับคนทำธุรกิจเลยนะอันเนี้ย นะครับ สิบ ล้านเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องดูสภาพบ้านเราด้วยนะ บ้านเราถึง สิบ ล้านหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ผ่อนสบายเริ่มต้นนะครับ เพียง สี่พันสองร้อย บาทต่อเดือนนะครับ อุ้ยผ่อนเบามากๆเลยนะครับ แล้วก็รู้ผล อนุมัติไวใน สาม วันทำการนะครับ อ่าโอเค เป็นบ้านปลอดภาระนะครับ มี สอง อันแล้วนะ เกียรตินาคิน แล้วก็มีอัน อันสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นย้ายมารีไฟแนนซ์บ้านกับเรา กู้ วงเงินเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวผมอ่านข้อมูลให้ฟัง รีไฟแนนซ์ก็คือการที่เราเอาเงินจาก ธนาคารใหม่ ไปโปะหนี้บ้านธนาคารเก่านะครับ หนี้เก่าก็จะหมดใช่ไหม เราก็จะเป็นหนี้กับหนี้ใหม่ ซึ่งหนี้ใหม่เขาก็จะมีการคำนวณดอกเบี้ยที่ถูกลงนะครับ ทำให้เราผ่อน ต่อเดือนถูกลงนะครับ อันนี้คือการรีไฟแนนซ์นะครับ นี่นี่สินเชื่อบ้านรีไฟแนนซ์นะครับ ดอกเบี้ยเฉลี่ย สอง ปีแรก สามจุดสองหนึ่ง นะ ไม่เกิน สี่ ผมว่าโอเคนะครับ มันรวม มันรวม สอง ปีแรกนะครับ รวม สอง ปีแรกนะครับ ฟรีนะครับ ค่าประเมินหลักประกัน ค่าเบี้ยประกันอัคคีภัย เฮ้ย ค่าอากรสแตมป์ค่าจดจำนองนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะฟรีแหลกเลยนะครับ เป็นโปรของเขานะครับ ธนาคารเขาก็แข่งกันนะครับ ช่วงนี้ธนาคารเขาแข่งกันเต็มที่เลย หาลูกค้านะครับ ซึ่งเป็นผลดีกับเรานะครับ ทำไมผมถึงยุนะครับ ทำไมผมถึงเชียร์ให้ขอสินเชื่อออนไลน์นะครับ ก็ บางทีไม่อยากไปแบงก์เนาะ ไม่อยากไปคุยกับพนักงานเยอะแยะมากมาย ก็ลองขอออนไลน์ดูนะครับ ถ้าขอออนไลน์ได้ก็จบนะครับ มันก็ไม่ต่างกันก็คือขอออนไลน์ก็คือเรา ลงข้อมูลอ่ะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับ พอ คลิกลิงก์ใช่ไหมมันก็จะเด้งไปที่หน้ากรอกข้อมูลครับ พอกรอกข้อมูลชื่อนามสกุลแล้วก็ เบอร์โทรอะไรแบบเนี้ย มันก็จะถูกส่งไปที่เจ้าหน้าที่นะครับ ที่เขารับเรื่อง พอรับเรื่องเสร็จเขาก็โทรกลับมา ก็เป็นการคุยกันตัวต่อตัวที่รู้สึกว่าน่าจะเขาน่าจะสนใจเรามากกว่าไปธนาคารใช่ไหมครับ เพราะว่าธนาคารเนี่ยลูกค้าเขาเยอะนะ เขาเยอะไง แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนเขาสนใจที่อยากจะปิดดีลกับเราให้ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่อยากทำกับเขาก็ไม่เป็นไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าถ้ามันทำได้จัดไปเถอะครับ เยี่ยมเลย <laughs> ออนไลน์เนี่ย เดี๋ยวนี้แม่งก็สะดวกจริงๆนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็สามารถดูที่วิดีโอไหนก็ได้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไป
หนึ่งนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวขอปิด
ใน
เสียงก่อนนะครับ ผมก็จะแปะไว้ที่คำอธิบายแล้วก็ เอ่อ นี่ครับ คอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามานะครับ กดนะครับ ผ่านลิงก์ได้เลยนะครับ กดลิงก์เข้าไปลงข้อมูลได้เลยนะครับ นอกจากสินเชื่อนะครับ สินเชื่อบ้านแล้วก็จะมีพวกสมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะครับ ซื้ออุปกรณ์ ไอ ที ออนไลน์นะครับ บัตรเครดิตเนี่ยมีหลากหลายใบมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ผมแปะก็จะเป็นแบบแถมของอ่ะ เพื่อนๆ สมัครปุ๊บมียอดใช้จ่ายตามเกณฑ์เขาก็ได้ของนะครับ ก็ win-win นะครับ ผมชอบแบบนั้นมากกว่านะครับ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์กีฬานะครับ สินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถนะครับ แล้วก็เก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada นะครับอ่ะถ้าผ่านลิงก์ผม ผมก็ได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ ก็เป็นการ win-win สองฝ่ายนะครับ โอเค ตามนี้ครับ สวัสดีครับ